สวัสดีค่ะ Eating with me วันนี้นะคะ ขอนำเสนอเมนูที่กินแล้วสดชื่น สดชื่นนะคะ ก็คือยำหมูยอใส่แตงกวานั่นเอง รับชมกันได้เลยจ้า เมนูนี้นะคะ เตรียมผักไม่เยอะจะเป็นแตงกวาแตงร้านนะคะ ต้นหอมผักชีหอมใหญ่แล้วก็พริกแดงจินดาแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเป็นพวกพริกนะคะ ก็คือเอามาหั่นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็พักใส่ถ้วยเอาไว้จ้ะ แล้วก็นำแตงกวาหรือว่าแตงร้านก็ได้นะ อันนี้เราเอาแตงร้านเพราะว่ามันจะได้แบบว่าสับง่ายๆนะคะ เอามาปอกเปลือกแบบนี้เลยนะคะ ปอกให้เลี่ยมนะคะ ปอกให้สะอาดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปล้าง หลังจากนั้นนะคะ พอได้น้องแล้วเนี่ย พอล้างแล้วนะคะ เอาน้องมาสับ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 แบบนี้สับเหมือนมะละกอที่เราจะตำส้มตำในตัวเองก็คือทำแบบนี้แหละ สับให้ทั่วนะจ๊ะ ให้ทั่วลูกแล้วก็เอามาฝานใส่ถ้วยแบบนี้เลยเหมือนจะทำส้มตำอ่ะ นะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะเหลือตรงแกนกลางใช่ไหมที่เราแบบว่าสับไม่ได้อะตัวเองเอามาสับใส่นี้ได้เลยนี่ใส่เขียงแบบนี้นะคะ สับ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 นะจ๊ะ ตามนี้นะคะทำตามคลิปได้เลยนะคะสาวๆตามนี้นะคะ แล้วก็อ่ะเตรียมซอยหอมค่ะ ซอยให้ละเอียดนะคะ นะคะ ตัวนี้เป็นหอมใหญ่นะคะ ใส่เพิ่มความหวานนิดหน่อยเอามาซอยแบบนี้เลยนะคะ ให้แบบเป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะ ซอยให้ละเอียดนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับหอมใหญ่ที่เราเตรียมนะคะ และต่อมาจ้าเป็นผักชีเนาะเอารากออกนะคะ แล้วก็นี่หั่นประมาณ1นิ้วตามนี้เลยจ้ะแล้วพักไว้นะคะ เอาไปพักไว้ จากนั้นนะคะจะเป็นต้นหอมน้องเอารากออกก่อนนะจ๊ะพอเอารากออกนะคะ แล้วก็เอาหัวออกนิดนึงนะคะ ตรงปลายๆค่ะน้องไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หั่นนะคะ ความยาวประมาณ1นิ้วเหมือนกันเลยนะคะ ตามนี้นะคะ ตามคลิปที่แสดงนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปพักไว้เนี่ยน้องมะนาวเอามากลึงๆนะน้ำจะได้เยอะๆนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็คั้นน้ำออกมานะจ๊ะพอคั้นน้ำนะก็เอาใส่ถ้วยประมาณนี้เลยเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็พระเอกของเรานะเป็นหมูยอ ใครชอบหั่นแบบไหนก็ได้ชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กจะหั่นแบบไหนก็ได้แล้วแต่แต่ว่าตัวยิ้มเองชอบกินแบบนี้ก็เลยหั่นประมาณนี้นะจ๊ะพอหั่นเสร็จแล้วนะคะ หั่นให้หมดนะคะทุกคนหั่นให้หมดนะ พอหั่นเสร็จแล้วให้เราไปเตรียมเลย เตรียมต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำใส่กระทะหรือใส่หม้อให้เดือดนะคะ ประมาณนี้ก็คือให้น้องร้อนแบบนี้แล้วก็นี่เอาพระเอกของเราลงไปลวกนะ ไม่ต้องลวกนานประมาณ1นาทีแค่นั้นจบนะคะ1นาทีแล้วก็ให้ทุกคนน่ะตักขึ้นมาแล้วก็พักไว้ในจานเลยค่ะประมาณเนี้ยพอได้แล้วแล้วก็ตักไว้ในจานแบบนี้เลย ใส่ถ้วยใส่จานใส่อะไรก็ได้ เอาพักไว้ก่อนนะจ๊ะอันนี้ก็คือเครื่องสำหรับยำนะคะ ต้นหอมผักชีหอมใหญ่หอมซอยนะคะหมูยอลวกนะคะ แตงกวาที่สับเอาไว้ น้ำปลานะคะพริกแล้วก็ผงปรุงรสน้ำมะนาว แค่นี้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลอะไรใดๆทั้งสิ้น ขั้นแรกก็เอาพริกแดงน้ำปลานะคะ น้ำมะนาว แล้วก็ผงปรุงรสเอาไปยำผสมรวมกันแบบนี้นะคะคลุกเคล้าให้ผสมกัน จากนั้นใส่หอมซอยนะคะ หอมใหญ่ซอยแบบนี้เพิ่มความหวาน เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำตาลเลย เพื่อสุขภาพนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนี่เอาหมูยอลวกเข้าไปใส่แบบนี้เลยจ้ะแล้วก็เอาแตงกวาเอาไปลงตามๆกันไปเลยได้เลยนะคะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน นะคะพอผสมแบบเอ้ยมันเริ่มเข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องแตงจะแบบช้ำนะ เอาเลยเอาใส่พวกผักที่เราหั่นไว้อะค่ะหอมผักชีพวกนี้นะคะ เอาใส่ตอนสุดท้ายนะจ๊ะเน่คนให้เข้ากันอุ้ยน่ากินน้ำลายปุ๊ นะคะน่ากินมากทุกคนแซ่บเวอร์นะคะเน่พอได้แบบนี้แล้วก็เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะทำง่ายมากๆ แล้วก็เอ้ยเมนูเปลืองข้าวเวอร์นะคะ เตรียมตักใส่จานอันนี้นะคะ ตักใส่จานนะคะ แล้วก็ เตรียมเสิร์ฟได้เลยจ้าตัวนี้เมนูนี้กินเป็นกับแกล้มกินเล่นหรือว่ากินกับข้าวนี่นะ number one อร่อยมากนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Yimiverse ด้วยนะคะ